สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุที่นี่ Nation ที วี นะคะ เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาที่นี่เช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะอยู่กับดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มาพร้อมกับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะ ท่านเป็นอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะพบกันทุกเช้าวันเสาร์ที่ Nation ที
ครับ
วี นะคะ ส่วนวันอาทิตย์ก็พบกันที่ Nation Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองนะคะ
วิทยุ ครับ
สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยแหมล่วงเลยมาแล้ว ผ่านเทศกาลตรุษจีน
ครับ
ผ่านเทศกาลวาเลนไทน์ไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจอเทศกาลอะไรไหมคะอาจารย์คะ
<laughs> มาฆบูชาหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนิกชน
<laughs> มาฆบูชาต่อนะครับ ครับ
นะคะ เราก็อยู่ในวันสำคัญเราก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะคะ ให้ชีวิตของคุณผู้ชมมีแต่เรื่องราวดีๆผ่านเข้ามาในชีวิต เรื่องไม่ดีผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปให้ได้
ผ่านไปหมดไม่ต้องกลับมาเอาสิ่งดีๆกลับมาสิ่งไม่ดีไม่ต้องกลับมาเพื่อนฝูงตลอดจนญาติพี่น้องหรือท่านผู้ชมมาทำแต่
นะนะอ่า ค่ะ
ปีใหม่ขอรับสิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีเรารู้แล้วอย่าไปเจอ
อืม อืม
ไม่รู้แล้วไม่เจออีกอย่าลองของนะครับลองของไม่ดีนะครับ
ค่ะ อืม
เช่นเรารู้ว่าตรงนี้ตกเหวเนี่ยอย่าไปเจอ
อืม
ฉันกัน จะทำให้ฮวงจุ้ยดีขึ้น
อืม
ต้องปรับปรุงตัวเองก่อน
ค่ะ
อย่าไปคบกับสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
คนและชัยภูมิสำคัญเท่ากัน
ใช่
นะครับ
นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆชีวิตเลยนะคะในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ครับ
จะว่าไปแล้วก็อยู่ในช่วงต้นปีอยู่เนาะ
ครับ
กุมภาพันธ์นะคะวันนี้ค่ะฮวงจุ้ยเบญจธาตุมาพบกับคุณผู้ชมนะคะหลากหลายช่องทางที่เราสื่อสารกันนะคะใครก็ตามค่ะที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์สุรัตพงศ์อยากจะถามคำถามเรื่องของฮวงจุ้ยอยากจะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยกันให้ถึงสถานที่เนี่ยนะคะเดี๋ยวยุ้ยให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะติดต่ออาจารย์สุรัตพงศ์ได้นะคะเชิญดูฮวงจุ้ยกันได้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด นะคะหรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มประเด็นกันโทรมาสดๆตอนนี้ก็ได้นะคะวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยประเด็นที่น่าสนใจ
โทรมาสดๆตอนนี้ก็ได้เลยนะครับ ครับ
นะคะถ้าพูดถึง ห้องที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะส่วนประกอบที่สำคัญที่จะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านหลังนั้นนะคะแน่นอนค่ะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนให้ความสำคัญกับห้องครัว
ครับ ครับ
บ้านใครไม่มีครัว ไม่ดีนะอาจารย์นะ
ครับ
นะคะ เป็นยังไงเราให้ความสำคัญกับห้องครัวมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะอาจารย์
ครับ ก็ห้องครัวก็ต้องมีเตาไฟสำคัญที่สุด
อ่า
เตาไฟอยู่ทิศไหนประเภทไหน
อืม
บางคนจีนบางท่านนะครับ ก็มีกันไหว้เทพเจ้าแห่งเตาไฟ
เทพเจ้าแห่งเตาไฟ
ใช่ครับ เป็นเทพเจ้าแห่งเตาไฟ มีหลายตำราเหลือเกิน
อืม ค่ะ
นะหลายตำราเยอะแล้วแต่ละมณฑลมีตำรานู้นตำรานี้ ขอให้รู้อย่างเดียวว่าเทพเจ้าแห่งเตาไฟ
อืม
ความหมายเดียวกันเหมือนคือความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวที่อยู่ณแห่งนั้น
อื มค่ะ
นะครับตำราบทหนึ่งนะฮะอาจารย์ฟังแล้วก็ชอบ
อืม
นะฮะของเทพเจ้าแห่งเตาไฟ ในลักษณะที่ว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งเป็นเศรษฐี
ค่ะ
รักกันมานานจนทั้งรวยขึ้นรวยขึ้น
อืม
ผลที่ตามมาก็คือเหตุการณ์ส่วนมากเมืองไทยจะเป็นอย่างนี้
ยังไงคะอาจารย์
จะมีเมียน้อย
อ้าว <chuckles>
นะครับ ไปมีเมียน้อย
อา
ก็เลิกกับเมียหลวง
โธ่
นะครับ นี่ประวัติเทพเจ้าเตาไฟนะครับ
อือๆๆๆ
นะครับ ประกอบเรื่องจริงณสมัยนี้
อืมๆ
นะครับ คนรวยส่วนมากตามมาก็คือเด็กๆบางคนก็มาเออเหลือกินเหลือใช้
เออเหลือกินเหลือใช้ไง อา ค่ะ
ผลที่สุดนะครับ สมัยนี้คือป๋าค่าเทอมค่าเช่าบ้านค่ารถ
อืม
นะฮะรถไม้ซ่อมนู่นซ่อมนี่จีปาถะมีหมดจนทั้งผู้ชายหมดตัว
อืม
ไม่มีอะไรให้แล้วมันเป็นขอทาน
โธ่
พอดีเขาเป็นคนภรรยาเก่าเขา
อืมๆ
เป็นคนใจบุญ
ค่ะ
นะครับ ก็จะให้คนใช้เนี่ยให้พวกขอทานเปลี่ยนเสื้อผ้ามาที่บ้านบ้าง
อ๋อ
บังเอิญสามีเก่าเขาเป็นขอทาน
อ้อ
คนใช้ของภรรยาเก่าเขาเจอเลยบังเอิญและเชิญมาเข้าบ้านให้อาหารเขา
อืม
แล้วก็ให้เสื้อผ้าเขาใส่
ค่ะ
จังหวะเดียวกับภรรยาเก่าเขาเดินเข้ามาพอดี
อืม
ด้วยความอับอายของผู้ชาย
อืม
นะครับเขาเลยหลบหลบไม่ทัน
อืม
นี่โดดเข้าเตาไฟ
อ๋อ
ตายนะครับ
อ้อๆๆๆ
ตอนหลังภรรยาเขาก็ตายตาม กล่าวถึงยักษ์สิงฮ่องเต้
อืม อืม
พูดถึงภรรยาคนนี้เป็นคนมีบุญจิตใจดีนะครับ
อืม
เลยให้ทั้งคู่มาเป็นพระเทพเจ้าแห่งเตาไฟ
อ๋อ
ความอุดมสมบูรณ์เศรษฐีนะครับ
อืม
ฉะนั้นการเป็นเทพเจ้าแห่งเตาไฟเนี่ยบางท่านก็ไหว้
ค่ะ
ถึงเวลาตรุษจีน
อืม
แต่ปกติแล้วจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่ของจีน
อืม
เดือนสุดท้าย
ค่ะ
จับยีวัวเหยียบสี่หรือยี่สิบสามแล้วแต่ปี
อืม ค่ะ
นะครับ เทพเจ้าแห่งเตาไฟ เทพเจ้าต่างๆก็จะขึ้นไปรายงานเฮกเซียงฮ่องเต้ที่บนสวรรค์เป็นความเชื่อ
อืม อืม อืม
ฉะนั้นวันนั้นเราก็จะไหว้กัน โดยเฉพาะเทพเจ้าแห่งเตาไฟต้องไหว้ของหวาน
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ ส้มเอ่ยของหวานเอ่ยเอ่อกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ
อืม อืม
ก็ฟี่บางท่านก็จะเอาน้ำผึ้งบางทาปากเทพเจ้าที่เป็นรูปภาพ
อื
เพื่อให้พูดไปรายงานกล่าวเตี้ยเสียงฮ่องเต้ในทางที่ดี
ม
พูดหวานหวานนะครับ
อืม
เพื่อจะให้พรลงมา
ค่ะ
นะครับ ชิวซีเทพเจ้าต่างๆก็จะลงมา
อืม
เทพเจ้าแห่งเตาไฟจะลงมาทางชิวซีก็มีบางองค์ก็จะลงมาทางสิ้นเดือนของจีนก็มี
อืม ค่ะ
นะครับพยายามไหว้เทพเจ้าแห่งเตาไฟกัน ฉะนั้นเตาไฟนี่สำคัญ อย่าไปใกล้บ่อน้ำ
อืม
บ่อน้ำอยู่ในเตาอยู่ในห้องเตาห้อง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 ครัวไม่เคยดี
ค่ะๆใช่
เมื่อสมัยก่อนเป็นบ่อน้ำใช่ไหมนะครับไม่ดีนะครับ
ๆเออ ค่ะ
ฉะนั้นจุดที่ตั้งเตาไฟของเราณปัจจุบันนี้
อืม
นะครับ ไม่ควรต้องให้อยู่ในที่ดีๆไม่ควรเจอสิ่งอัปมงคลทั้งสิ้น
อืม
จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์เราเสียหาย
อ
นะครับ
ืม ค่ะๆอืม
จุดที่ตั้งก็สำคัญ นะครับมีเวลาพูดต่อเลยใช่ไหม
ได้ค่ะๆต่อเลยค่ะ
นะครับ จุดที่ตั้งเตาไฟก็สำคัญนะครับ
อืม
ที่ตั้งเตาไฟหนึ่ง อย่าไปทับถูกท่อน้ำทิ้ง
อา อันนี้
ถังส้วมสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
ค่ะ
ข้างล่างย้ายเป็นบ่อน้ำอันนี้สำคัญนะครับ
อื ม ค่ะ
ประการที่สองอย่าให้อยู่ในเพดานที่ต่ำ
อืม
เฉียงลงมาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ตรงนี้ไม่เอานะครับ
อืม
อยู่แถวเนี้ยที่ต่ำไม่เอา
ค่ะ
กดทับถูก คานทับก็ไม่เอา
อืม
นะครับ พร้อมกันนั้น นะครับทิศที่อุดมสมบูรณ์ก็อยู่ทางทิศตะวันออกแดดไม่ร้อน
อืม อืม
ถ้าทิศตะวันตกแดดร้อน
ค่ะๆ
อยู่มุมทิศตะวันออกคือความอุดมสมบูรณ์ดีที่สุด
อืม
พร้อมกันนั้นเตาไฟ ยังมีอีกนะครับ
อืม
ห้ามตั้ง ตรงกับหน้าประตูทุกชนิด
ห้ามตั้งตรงกับหน้าประตู
ประตูทุกชนิด
ทุกชนิด อืม
โดยเฉพาะห้องส้วม
ค่ะ แสดงว่าถ้าเตาไฟปะทะกับประตูห้องน้ำไม่ดีแน่นอน
อ่าแน่นอน
อืม
นะครับห้องส้วมคือจุดอัปมงคล
อ้อ
พระตั้งตรงกันเตาไฟตั้งตรงกันวิบัติทั้งสิ้น
อืม ไม่ดีค่ะ
สำคัญนะเห็นผลมาแล้วนะครับไม่เจริญ
อืมค่ะ
แม้เตาไฟตั้งตรงกันหน้าประตูห้องส้วมก็ไม่เจริญต้องเลี่ยงละ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ พร้อมกันนั้น ทิศของการตั้งเตาไฟก็มีอีก
อืม
นะครับ หลังของเตาไฟ หรือหน้าเตาไฟตามแต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับเตาไฟเขาใช้อั้งโล่ ใหญ่ๆคนจีนที่มหาเศรษฐีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
นะเขาจะ หุงข้าวทีให้กินหลายร้อยเป็นร้อยคน
กินกันทั้ง หลายร้อยชีวิตอะเนาะอา
ใช่ครับ
สมัยก่อนเนาะ
อยู่ในนั้นนะครับใหญ่ๆนะครับแล้วจะมีอั้งโล่ที่ใส่ฟืนใส่ถ่านนะตรงนั้นสำคัญคือจุดหน้าประตูของเตาไฟ
อืมค่ะ อืม
ทิศตรงนั้น ทิศที่ดีที่สุดก็คือทิศตะวันตก
อืม
ฉะนั้นหลังคนต่ำคำกับข้าวต้องทิศตะวันตก
อื
ถึงจะดี
ม ถึงจะดีนะ
เป็นธาตุทองไฟมาเผาทองเกิดโชคลาภขึ้น
อ๋อ
เดี๋ยวก็ใช้เงินเยอะแล้วอาจารย์บอกบอกปั๊บเดี๋ยวก็ใช้เงินเยอะนะครับ
ค่ะอืม
พอเสียทิศตะวันตกดีที่สุด
อืม
หน้าทิศเหนือไม่ดี
ค่ะ
ก็คือทิศน้ำ
อืม
น้ำกับไฟคือศัตรูกัน น้ำกับไฟความอุดมสมบูรณ์
อืม ค่ะ
ไฟคือความอุดมสมบูรณ์
อืมๆ
น้ำอยู่ใกล้ก็ดับทิ้งเสีย
อืม
คือเจริญไม่เท่าที่ควร
ค่ะ
ไม่ควรอยู่ใกล้กัน
อื ม
นะครับแต่ถ้าร้านร้านอาหารไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ร้านอาหารผับแล้วก็ไปผับแล้วก็ไป
อาๆๆใช่ๆๆไม่เป็นไรนะ
บางทีมีซิงค์มีคอกอยู่อย่างนี้ ไม่เป็นไรมากเพราะทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมีข้อยกเว้นเยอะแต่ถ้าตามบ้านไม่ได้
อาค่ะ ตามบ้านไม่ได้อันนั้นถาวรเลยล่ะอ๋อ
นะครับ ใช่ครับ โดยเฉพาะน้ำอยู่อยู่ใกล้กันรูปตัว แอล ดีที่สุด
ค่ะ
เข้าใจนะครับ
แหม จะว่าไปแล้วนะ
เทพเจ้าน้ำไม่มีนะครับ
นใช่
เจ้าแม่คงคาอย่างเดียว
อย่างอาจารย์ขา จะบอกว่า คือส่วนใหญ่เนี่ยห้องครัวหลายบ้านที่เรามักจะเห็นกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือว่า
ครับ
ด้านขวา ด้านข้างเนี่ย อ่า เป็นเตาไฟ เตาแก๊ส
ครับ
ใช่ไหมคะ ด้านนี้เป็นซิงก์ล้างจานน่ะ มันอยู่ติดกันน่ะ ส่วนใหญ่
อ่าส่วนมากเป็นอย่างนั้นก็หากำแพงกั้นซะหน่อย
อะ เหรอ?
ถ้าที่มันจำกัดก็หากำแพงกั้นขึ้นมานิดนึงนะครับ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะเตาไฟเนี่ยนะครับอย่าอยู่ใต้ส้วม <laughs> อย่าอยู่ใต้ห้องพระ
เตาไฟอย่าอยู่ใต้ส้วม อ
อย่าอยู่ใต้ห้องนอนเผาหมดอบัติมงคลทั้งคู่เลยเตาไฟก็ไม่มีคนก็ไม่มีพระก็ไม่ดี
ืม เออร้อนนะร้อน อ๋อค่ะ
นะครับอาจารย์ยังเคยเห็นนะฮะพระอยู่ข้างบนเตาอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
อาจารย์มองเห็นในห้องพระมืดไปหมดตอนแรกมันมันดำหมองหมองเสื่อผิดปกติแล้วบางคนมองไม่เห็นบางคนมองเห็นนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็หาสาเหตุหาไปหามาก็เจอเตาไฟข้างล่างคิดไม่ถึงมอยมอเตาไฟตรงกับห้องพระพอดีเรียบร้อยเลยไม่ดีตรงห้องนอนก็เผาหมด
อืม อืมค่ะ ค่ะ
เสียหายหมดนะครับ
แหม จะว่าไปแล้วนะคะ ตำแหน่งของห้องครัว โดยเฉพาะเตาไฟ ตำแหน่งเตาไฟที่ตั้งอยู่
สำคัญครับ
ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นี่นะคะ
ครับ
สำคัญเหมือนกัน ทิศทางนะคะ ห้ามตั้งอยู่ด้านหน้าของประตูห้องน้ำอะไรต่างๆ
นี่คือจุดเดียวที่สำคัญ
เออ ค่ะ
ยังมีประกอบอีกก็ต้องชัยภูมิพลังของทิศทั้งสามร้อยหกสิบองศา
อืม ค่ะ
ต่างกันองศาเดียวมันก็มีผลแล้ว
อืม
ฉันต้องดูละเอียดนะฮะแม้แต่พื้นดินเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็ต้องรู้ต้องแก้ไขยังไงพื้นดินนะครับอันนี้สำคัญ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ อันนี้นะว่าด้วยเรื่องของเทพเจ้าแห่งเตาไฟ
ถูกต้อง
โอ้อาจารย์เล่าตั้งแต่ตำนานเลยนะคะว่าจริง
<laughs> ส่วนหนึ่งเท่านั้นมีหลายตำนาน
ๆแล้วอะมีที่มาที่ไป ใช่ไหมคะ
มีหลายตำนานอยู่
ทำไมถึงเป็นเทพเจ้าแห่งเตาไฟ
ครับ
อา
พอดีจังหวะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเหมือนกันคือคนมีฐานะส่วนมากจะมีน้อยๆภรรยาน้อยบ้างถ้าเจอภรรยาน้อยที่ดี
อืม ค่ะ
สามีภรรยาอนุญาตก็โอเคอยู่
อืม
แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะอะ นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ นี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านนะคะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญค่ะสำหรับเตาไฟนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะพักกันสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้าให้อาจารย์สุรัตพงศ์นะคะ
ครับ
พาไปดูฮวงจุ้ยกันถึงสถานที่เลยนะคะ ใครที่สนใจสอบถามนะคะ แล้วก็อยากจะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด หรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะ
ครับ อาจารย์อยู่แถวดาวคะนองนะฮะ เป็นบ้านแห่งหนึ่งที่เชิญอาจารย์มานะครับ ซุ้มประตูตรงนี้นะแหลมแหลมพุ่งไปข้างนอกเห็นไหมครับ ถือว่ายังได้อยู่ แต่มุมแหลมฝั่งตรงข้ามพุ่งมาในอาคารเราก็ไม่ค่อยดีนะครับ ประการแรกก็ความสูง เยี่ยมไปนิดนึงนะครับก็ให้สูงกว่านี้ได้ก็ดี แสงสว่างพยายามเข้ามาเยอะๆก็ดี
จะเป็นพระก็ได้หรือพระไม่ได้เป็นกรมหลวงหรือเป็น
ผ้าต้องอยู่ข้างบน
ค่ะอ๋อเป็น
อันนี้เป็นเทพ
เป็นเทพใช่ไหมคะ
ให้ตรงประตูใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ช่วยทาสีให้สว่าง เขาจ้วไม่เอาสีครีม เพราะบ้านคุณเนี่ยมันทำให้มืด เห็นไหมทั้งนั้นเลย ไม่เป็นตัวทำให้มืด ฉะนั้นสีที่ทาใหม่ควรจะใช้เป็นสีขาวจั๊วะ